ทุกคนค่ะ นี้คือร่องรอยของล้อรถที่ถูกถูไปกับพื้นปูน อย่าทดสอบวินแบบนี้ก่อนปรึกษากับทีมช่างของทางเรานะคะ เพื่อวินของท่านจะได้ไม่เสียหายค่ะ
Last warning, this type of test may damage your winch if the quality is not good.
ทุกคนขั้นตอนการทดสอบแรงดึงจริงมาแล้วค่ะ Hi-Winch E1 2005 จับตาดูดีๆนะคะ รถออฟโรดลุยหนักคันนี้ ติดตั้ง fast 7จำนวน 2 ตัวนะคะ เราจะทดสอบ fast 7ตัวหลังก่อน แล้วก็ทดสอบ fast 7ตัวหน้าค่ะ เราจะทดสอบ Hi-Winch fast 7ตัวหลังที่ร้อยเชือก winch ออกด้านหน้าก่อนค่ะ
We will test the 7 Hi-Winch fast models behind the truck and then pull the winch rope out to the front.
เดี๋ยวลองดูนะ คนขับไม่เคยขับมาก่อนเลยต้องดูต้องสอนวิธีการขับก่อนครับ เราจะเริ่มด้วยวินหลังตัวนี้กันนะครับเป็น E12500 fast 7ทั้งคู่ครับ เดี๋ยวเราจะคันนี้จะไป ป่า อะไรอะจุลศิษย์พาร์คครับ ใช้ตัวหลังนะครับ เดี๋ยว เราจะฟรีด้วยลมนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะฟรีด้วยลม เอาฟรี ฟรีแล้วดึงเชือกออกเลย นี่ฟรีแล้วนะ นี่ฮะด้านหน้าดึงเชือกออกไปแล้วครับโน่นนะ ด้านหน้าโน่นเลยครับ ล็อกด้วยลมเนี่ยเสียงล็อกแล้ว ตัวนี้เป็นระบบฟรีเกียร์ด้วยลมนะครับเกียร์อยู่นี่ครับหัวดำๆเนี่ยมีท่อฟ้าเนี่ยครับ ตัวอีกฝั่งนี้เป็นมอเตอร์ครับ ตัวหน้าก่อนนะ เก็บไปอ๋อเชือกหมดพอดี เนี่ย เก็บเชือก เก็บให้ตึงเลย อ๋อ เอานะเดี๋ยวเชือกตึงแล้วเราจะมาเก็บเชือกวินหลังกันนะไม่ใช่ตัวหน้านะครับทุกคน อ้าววินเดินวินเราตายเบรกรถด้วย เอาให้มิด กดไป ล้อไม่อยู่เบรกล้อไม่อยู่ อีกกดอีกกดอีก ล้อ เปลี่ยนคนขับ คนนี้ไม่มีขาแข้งขาไม่ดี ขาไม่ดีเปลี่ยนคน เอาอีกคนหนึ่งเหยียบเบรกดีกว่าครับเอาเลย เอาเลย นี่เริ่มขยับแล้ว ล้อตายทุกล้อแล้วทุกคนเห็นไหมครับ ทุกล้อเลย ลากไป นี่ ล้อดำมาแล้ว พี่ดูวนหน่อยดิ ดูวนหน่อย วน นี่ล้อตายมา 12.7 วนสวยลากไปกดแช่เลยวนสวย แช่เลย โอ้แจ๋ว นี่ต้องอย่างนี้ โอเค พอเดี๋ยวตัวหน้ามั่ง อันนี้ก็เก็บเชือกนะครับ เก็บเชือกตัวหลัง เนี่ยเก็บไป แล้วก็นี่ร่องรอยครับร่องรอยที่เราดึงไปเมื่อกี้นี้ เนี่ยล้อตายไป ก็หลายเมตรอยู่นะครับเนี่ย แรกๆพี่เขาเบรกเท้าข้อเท้าน่าจะไม่ดี เนี่ยอย่างน้อยก็ล้อตายทั้งหมด4ล้อ นี่ครับดันมาในช่วงที่เป็นทรายก็จะดันมาอย่างนี้เลย นะ นี่ครับนี่คือของ ก่อนที่เราจะไป เที่ยวป่าซาฟารี มันต้องลองอย่างนี้ครับ ถ้ามันจะเสียหายให้มันเสียหายที่บ้านดีกว่าครับทีนี้มาดู E 12500 fast 7ตัวหน้าบ้าง เราลองตัวหลังแล้วเมื่อกี้เนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมนะเป็น12โวลต์ไม่ใช่24นะครับตอนนี้มาลอง12โวลต์แบตธรรมดาบ้างข้างหน้าเนี่ยเป็นแบตธรรมดา นะ ล็อกเกียร์แล้วกดถอยหลังหนึ่งที ล็อกเกียร์วิ่งหน้า โอเค คราวนี้มันจะเป็นแบตธรรมดาแล้วนะครับ แบตธรรมดาแบตน้ำธรรมดาเลยครับแต่ว่ามันเป็นแบตถูกๆเนี่ยครับแต่ว่ามันเป็น ใช้2ลูกนะครับไดชาร์จลูกเดียวเก็บเชือกตึงเลย เอาละเชือกตึงแล้ววินหน้านะครับ ตรงต้นไม้ไกลนู่น เดินวิน แบตธรรมดาบ้างเอาดูสิ ย้ำเบรกหน่อยย้ำเบรกหน่อย เอาละเริ่มขยับแล้ว ล้อนี้ยังเดินได้อยู่นะนิดนึงนิดนึงแต่ที่เหลือนี่ล้อตายหมดแล้ว ตายแล้ว3-4 ล้อแล้ว นี่ครับตายเหมือนกัน ฟังเสียงนี่วินกระดึบกระดึบเลยครับ นี่ E 12,000 fast 7นะครับ โอ้โหนี่ต้องอย่างนี้ครับ โอเคครับ สี่ล้อเลย มีล้อขวาหน้านิดหนึ่งอาจจะมีเป็นบางจังหวะ โอเค เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ไม่ใช่ 24 โวลต์